สวัสดีค่ะลูกค้า วันนี้แม่ค้าจะมารีวิวเวฟ 110i นะคะ คันนี้ติดตั้งกับพ่วงขนาด 65 คูณ 100 นะคะ พื้นที่ใช้งานของตัวพ่วงอยู่ที่ 65 เซนนะคะ ใส่ของได้เยอะค่ะ แถมฟรีไฟท้ายนะคะลูกค้า การติดตั้งแข็งแรงค่ะ ไฟเลี้ยวใช้ได้นะคะ ระบบไฟติดทั้งคันนะคะ ไฟเบรก ไฟเกียร์ ไฟหรี่ติดหมดนะคะ แตรดังนะคะ ไฟสูงไฟต่ำใช้ได้ค่ะ เบรกใช้ได้นะคะ ระบบเบรกใช้ได้ทั้งสองนะคะ เครื่องนิ่มๆเลยค่ะ ไม่ดังไม่ควัน ใช้งานได้ยาวๆค่ะ สนใจดูรถได้ที่บ้านโนนคำ ตำบลหนองแวง อำเภอศรีณรงค์ จังหวัดสุรินทร์นะคะ มีบริการส่งนะคะลูกค้า แม่ค้าจัดส่งเองนะคะ ก่อนส่งแม่ค้าเก็บมัดจำนะคะทุกคัน ถ้าลูกค้าไม่อยากโอนมัดจำให้มารับเองที่ร้านนะคะ แม่ค้าขายจริงส่งจริงจ้า มัดจำไม่ต้องกลัวนะคะ ส่งให้ถึงมือลูกค้าเลยค่ะ ขอบคุณที่รับชมคลิปนะคะ สวัสดีค่ะ